อ๋อสวัสดีครับ ถึงหน้างานแล้วครับท่านผู้ชมทุกท่าน โอ้โหกว่าจะถึงหน้างานครับตอนนี้เรา ทุลักทุเลมากเลยครับ มีที่เจ็ดจอดไหมแอบแอบไหม ฮะ เออ โอ้ ดูหน้างานหน่อยครับ รั่วปะเรา โอ้ โอ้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  ไปไปไป โอ้โหเสียเวลาแล้วเนี่ยจอดรอเนี่ย เอกเอกเอก โอ้ลูกรัง โอ้ ฮะ งานเทลูกรังครับ วิ่งได้ วิ่งได้ทางเดียวครับต้องจอดรอกันหน่อย โอ้ดินแถวนี้ไหม มันจะปลูกไว้ได้งามนะครับเนี่ยเนี่ยดูอะ ออกแดงๆเลยอะ โอ้จวดเลย โอ้ ตมความ เอ้จริงๆมันวิ่ง มันวิ่งวนได้เลยอะรอบได้เลยเนี่ยไปนู่นนะ บอยเดินหน้าไหมบอย เดินหน้าไหม อู้ เหยียบไม่รังเหยียบไม่รัง ไม่แตกครับ เลย โอ้ยเป๋ไปไหนน่ะนะ เลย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  เลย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  อย่าเลยอย่าเลย เลย อืม ฝนตกมาไม่ต้องพูดเลยครับ ไม่ต้องสืบ โอ้ เลย โอ้ไป โอ้ โอ้นุ่นเหยียบ โอ้ เหยียบอะไรปะนั่น <laughs> โอ้ ตายเลย ฉายา ฉายาบอยพุ่งเหลา บอยพุ่งเหลา ฉายาบอยพุ่งเหลาเหรอ บอยพุ่งเหลาเหรอ <laughs> มันลูกลังแม่ลังวะเนี่ย
ก้อนเบลอเบลอเลยพี่
อืม น่าจะได้สองสองเที่ยวครับตรงนี้ อามน้อยซอยยิงๆครับ นี่มันต้องถอยอย่างนี้นี่มันต้องถอยอย่างนี้นี่ บางไปนะเนี่ยตรงนี้ มาเลยมาเลย บางไปครับเดี๋ยวให้ถอยมาข้างใน เลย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  เลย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  โอ้ ไปเลย ไปไป เลยไปเลยไปเลยไปเลย ไปไปไปเลย ยาวเลยยาวเลย โอเค โอ้ ไอ้ เอ๊ะดันทางนี้ เอ้ย เขาเททางนี้มาดันทางนี้ <laughs> หมอตาล งานนี้จริงๆถ้าเรารถไถใหญ่ๆอ่ะผมว่าดีหน่อย มันจะได้ บดไอ้ลูกรังเป็นก้อนแตก โอ้ ไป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  เลยไปเลยไปเลย แก้ว โอเค โอ้โหเนี่ยมาเป็นก้อนอย่างเงี้ย รถไถดันไม่แตกแท้ โอ้เป็นแม่ลังเลยไหม อืม อีกหนึ่งเที่ยวครับ งานที่ต้องยืนบงการอยู่นี่เลยอะ ต้องเร่งครับ แข่งกับฝนครับฝนมาก็ ทำไม่ได้เลย ลื่นเลยครับคนมาต้องจอดเลยครับ เอกมาเลย โอ้ หอนปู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 เลยครับ มาแล้วทอธง ถือว่าวิ่งไม่ไกลครับ <coughs> ซ้ายเลยซ้ายเลย เลย โอ้ โอ้ เสียงอะไรแบบนี้นี่ ไปเลย ไป เอาไปเลย ไปเลย ไป โอเค บอยโทรห่วงมาเด้อ ดันยากนะครับ โอ้โหไม่แรง ไม่แตก ดันไม่ทันแน่แบบนี้ รับภาระหนักแล้วบักเอ็ก ยกข้างบนหน่อยเอ็กยกสูงๆหน่อย หัวหล่นใส่หน้าเขาเออ ไม่เอา ปาดบางๆมาก่อนอะ ปาดบางๆมาก่อน เออปาดบางๆมาก่อน อันนี้เอาไปทางนู้นก้อนเอาไปฝั่งนู้น โอ้ ต้องให้อาจารย์ชูทุบแล้วแบบนี้ แบบนี้ต้องให้แมคโครทุบหน่อยแล้ว เออนั่นแหละปาดบางๆไปงั้นแหละก่อน ถอยรูปไปเลย เจอศึกหนักนะครับยันมาสี่สิบเก้า แม่ลังก้อนใหญ่เกินครับ ยกหน่อยยกหน่อย เกียร์เกียร์พอให้รถดำมันเอาหัวเข้ามาได้ก่อน ไอ้ก้อนใหญ่ๆออกนิดหน่อยก่อน มาแล้วทอทงครับ โอ้ งานนี้ก็จะเสียเวลา เสียเวลาหน่อยครับ นี่ครับ ทอทงเทเสร็จแล้วก็ ให้เอ็กดันตามไปเลยครับ แล้วก็ดำก็รอข้างหลังอีก เทดันไปเรื่อยเลยต้องวางแผนครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม